ครับสวัสดีนะครับผมวันนี้นะครับก็มี ลูกค้านะครับมารับนะครับชุดโซลาร์เซลล์เป็นชุดสูบน้ำนะครับ นะครับลูกค้าท่านนี้นะครับก็มารับเป็นชุดปั๊มแรงครึ่งนะครับแล้วก็แผง โพลี่นะครับแผงโพลี่สี่แผงนะครับปั๊มแรงครึ่งนะครับก็ ให้ลูกค้าทดลองนะครับทดลองต่อทดลองต่อเองนะครับ เอาไปถึงนะครับจะได้ ต่อใช้งานเป็นนะครับ อันนี้เอาแผงมาวางข้างล่างเลยนะครับ มาวางให้ลูกค้าเป็นคนต่อเองเลยนะครับทดทดลองก่อนนะครับแล้วค่อยเอากลับบ้านนะครับแล้วค่อยเอากลับไปใช้งานนะครับ อันนี้เป็นแผงโพลี่นะครับขนาดสามร้อยสี่สิบวัตต์นะครับสี่แผงนะครับแล้วก็ปั๊มแรงครึ่งนะครับปั๊มแรงครึ่งที่เป็น ตัว ท่อออกนิ้วครึ่งนะครับหย่อนลึกประมาณเก้าสิบเมตรนะครับพอดีลูกค้าเจาะ เจาะลึกนะครับแล้วก็ได้น้ำน้อยนะครับได้น้ำไม่ค่อยเยอะนะครับก็ เอาเป็นตัว แรงครึ่งนะครับ ลูกค้าอาจจะเอาไปลดท่อนะครับเป็น นิ้วสองหรือว่าหนึ่งนิ้วก็แล้วแต่นะครับแต่ตัวนี้หย่อนได้ประมาณ เก้าสิบเมตรนะครับเป็นท่อออกที่ที่ตัวปั๊มเลยนะครับก็คือนิ้วครึ่งนะครับ เดี๋ยวราคานะครับเราไปดูที่หลังนะครับเราไปดูราคาที่หลังนะครับอันนี้เป็นแผงสามร้อยสี่สิบวัตต์นะครับเป็นปั๊มของรีเบนโตนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับ กล่อง control ชุดกล่อง control นะครับก็ประกอบให้สำเร็จนะครับ นี่ครับชุดชุด ครับ เดี๋ยวลองทั้งสองชุดเลยก็ได้เอาเอาตัวนี้ลองน้ำครับ เดี๋ยวให้เราประกอบเองก็ได้ให้เราต่อสายเองอ่ะ
ตอนไหนว่ายากยากแล้วถึงพ่อก่อนเลยนะ
ครับ
ผมยกข้อกันได้เลย
<laughs> มัน มันเด็ดง่ายๆเพราะมันถูกบังคับไปแล้วนะครับ ครับเดี๋ยวจะให้ลูกค้านะให้ลูกค้าเป็นคน ต่อใช้งานเองนะครับก็ถ้าท่านใดที่ ไม่มั่นใจนะครับก็เข้ามาที่ร้านนะครับแล้วก็มาทดลองต่อแบบนี้ได้นะครับทดลองนะครับ ท่านจะเอาชุดไหนนะครับก็ให้ช่างประกอบให้นะครับพอประกอบให้เสร็จปุ๊บ ก็ให้ลูกค้านะครับเป็นคน เป็นคนต่อเป็นคนต่อลองเองเลยนะครับลองให้เสร็จก่อนนะครับทุกชุดนะครับก็ ค่อยเอาไปนะครับมั่นใจแล้วนะครับว่าท่านต่อใช้งานเป็นต่อใช้งานถูกต้องนะครับก็ค่อยรับกลับไปนะครับ โอเคครับ
น้ำตาลเขาริมสุดกันเลย
ตานี่ริมสุดเลยเนาะ
แม่น
ครับ ยู วี ดับเบิลยู นะครับ ก็เราก็มาร์กไว้ให้เรียบร้อยนะครับก็ให้ท่านต่อไปตามนั้นแหละครับนะครับ อันนี้นะครับก็เป็น ชุด control ชุดที่แล้วนะครับที่ทดลองไปเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มแรงครึ่งเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นตัวผอมครับตัวผอม นะครับเป็นแรงครึ่งตัวนี้เป็นตัวผอมนะครับใช้สำหรับลงบ่อ สี่นิ้วนะครับบ่อสี่นิ้วเก๊หรือบ่อห้านิ้วหกนิ้วก็แล้วแต่นะที่เป็นบ่อเก๊ก็สามารถลงได้เลยนะครับบางทีบ่อที่ เจาะห้านิ้วหกนิ้วนะครับไปโดนช่างเจาะ หลอกนะครับว่าเป็นบ่อห้านิ้วหกนิ้วก็เอาตัวนี้ไปลงได้นะครับที่เป็นบ่อเล็กนะครับ ตัวนี้สามารถลงบ่อสามนิ้วได้นะครับถ้าเป็นสามนิ้วเต็มนะครับ แต่ตัวนะครับตัวที่เรา ที่ลูกค้ารับไปนะครับก็จะเป็นตัวอ้วนนะครับก็เดี๋ยวมาเทียบกันดู
เพราะว่ามันหมุนไว้เป็นบางส่วน ไม่เอาหรอกครับ
เนี่ยนะครับ เดี๋ยวตัวนี้มาเทียบให้ดูนะครับ เนี่ยครับเป็นแรงครึ่งเหมือนกันครับแรงครึ่งเหมือนกันนะครับแต่ก็ขนาดตัวก็จะ ต่างออกไปนะครับเพราะว่าเป็นบ่อสี่นิ้วกับบ่อห้านิ้วหกนิ้วนะครับ ราคาก็ราคาเดียวกันนะครับ แผงนะครับแผงก็มีทั้งแผงโมโนและโพลีนะครับ ท่านอยากจะได้แผงโมโนหรือโพลีก็ ก็มาเลือกได้นะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปตามกำลังวัตต์นะครับ
อยู่นี่ อยู่นี่ ท่านได้ใหญ่สายแห่ง
ไปเอาสายเก่าต่อนะครับเอาสายตัวที่ เอาสายตัวเก่าเมื่อกี้นะครับที่เราทดลองไป ใช้สายเอาสายเดิมไปต่อนะครับ ปั๊มก็เลยไม่ทำงานนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาไหมเอารอให้ลูกค้าต่อเสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเขา เราไปดูแผงกันก่อนนะครับ นะครับแผงนะครับแผงแผงโซลาร์เซลล์นะครับก็จะมีหลายขนาดนะครับตัวนี้ก็ แผงโมโนนะครับโมโน ขนาดนะครับตัวนี้สี่ร้อยสี่สิบวัตต์นะครับโมโนเป็นของยี่ห้อ พี เอส ไอ นะครับกำลังวัตต์ เต็มดีแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเวลาท่านซื้อแผงโซลาร์เซลล์ก็เลือกดูด้วยนะครับว่ายี่ห้อไหนที่ให้กำลังวัตต์เต็มนะครับกำลังวัตต์ไม่เต็มก็ก็ดูด้วยนะครับ บางทีบางท่านไปดูแค่ราคาถูกนะครับก็จะได้กำลังวัตต์ที่ไม่เต็มไปนะ อันนี้แผงโพลีนะแผงโพลี สามร้อยสี่สิบวัตต์นะครับก็มีนะ ตัวนี้ก็จะเป็น แผง โมโนนะครับสี่ร้อยวัตต์ สี่ร้อยวัตต์ตัวนี้ ครับเดี๋ยวก็อีกวันสองวันก็จะมีแผงเข้ามาใหม่นั่นปั๊ม โจไดเอนดูโรนะครับ ปั๊มรีเวนโต้นะครับ ครับก็เป็นอันเสร็จนะครับเมื่อกี้ลูกค้าก็ต่อสายผิดไปนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่พังไม่พังไม่มีปัญหานะครับ แค่น้ำไม่ไหลแค่นั้นเองก็น้ำไหลเบาด้วยนะครับ นะครับก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ท่านที่สนใจนะครับก็โทรหาทีมงานของเราได้นะเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง หก สาม หนึ่ง หนึ่ง แปด และศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง หก หก สาม สี่ เก้านะครับ อันนี้เป็นแค่แผงโพลีนะครับถ้าแผงโมโนก็ กำลังวัตต์จะสูงกว่านี้นะครับกำลังวัตต์สูงก็ทำให้ปั๊มทำงานได้ดี ดีขึ้นนะครับ ไม่ใช่ว่าแผงโมโนแล้วจะดีกว่าแผงโพลีนะครับไม่ใช่นะครับมันเป็นอยู่ที่ขึ้นอยู่ที่กำลังวัตต์นะครับถ้ากำลังวัตต์เยอะนะครับตัวไหนกำลังวัตต์เยอะกว่าก็ตัวนั้นก็ จะทำงานได้ดีกว่าแค่นั้นเองนะครับราคาก็แตกต่างกันที่กำลังวัตต์นะครับไม่ได้แตกต่างกันที่ชนิดนะครับ ถ้าเป็นชนิดนะครับถ้ากำลังวัตต์เท่ากันจะแตกต่างกันประมาณร้อยสองร้อยแค่นั้นเองนะครับไม่ไม่ไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าเป็นแผงโพลี อ่าตอนนี้มีอยู่แค่ สามร้อยสี่สิบ สามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับโมโนก็มีสี่ร้อย ห้าร้อยวัตต์ก็มีนะครับ ก็เลยทำให้ราคาแพงกว่านะครับ โอเคนะครับ ก็รับประกันหนึ่งปีนะครับทุกทุกชิ้นส่วนนะครับทางร้านของเรารับประกันหนึ่งปีอยู่แล้วนะครับ ครับก็ต้องขอบพระคุณลูกค้าด้วยนะครับท่านนี้ก็รับไปสองชุดคนเดียวเลยนะครับ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นชุดประกอบสำเร็จแบบนี้เลยนะครับมี แผงโพลีสี่แผงมีปั๊มหนึ่งตัวนะครับมีกล่อง control หนึ่งชุดมี ตู้ control พร้อมเบรกเกอร์กันฟ้านะครับหนึ่งชุดนะครับแล้วก็มี สาย วี ซี ที สาย วี ซี ที ห้าสิบเมตรนะครับแล้วก็สาย พี วี ห้าเมตรนะสีละห้าเมตรมีแท่งกาวนะครับมีฝาปิดปากบ่อครบเลยนะครับสนใจก็โทรมาตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง หก สาม หนึ่ง หนึ่ง แปดและศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง หก หก สาม สี่ เก้านะครับ หรือท่านจะโทรมาที่ร้านโซล่าเซลล์มหาสารคามเลยก็ได้นะครับที่เบอร์โทรศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม สี่ หก ห้า ศูนย์ครับศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า สาม สี่ หก ห้า ศูนย์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปแค่นี้แล้วกันครับผมสวัสดีครับ